ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงถุงมือผ้าคอตตอนนะครับ วันนี้เราเอาตัวถุงมือผ้าคอตตอนตัว ห้า ขีด เจ็ด ขีด และ สิบ ขีดมาให้ลูกค้าดูนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าถุงถุงมือผ้า หก ขีด เจ็ด ขีด เพราะว่าตัวการเย็บของตัวฝีด้ายเนี่ย ถ้าเป็น สิบ ขีดเนี่ย การเย็บจะถี่กว่าตัว ห้า ขีด หก ขีดนะครับ อันนี้เราจะให้ดูว่าตัวเนื้อผ้าของตัว ห้า ขีดเนี่ย เมื่อจับมาแล้วยืดเนี่ย จะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีช่อง จะมีช่องระบายนะครับ ที่คือเย็บไม่ถี่เหมือนตัว สิบ ขีดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถุงมือผ้าคอตตอนเนี่ยเราจะใช้ในวงการก่อสร้างนะครับ จะเห็นบ่อย แล้วก็ใช้แล้วทิ้งซึมซับเหงื่อได้ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะใช้แล้วทิ้งเลย อันนี้คือตัว เจ็ด ขีด เมื่อจับแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าความหนาจะมากกว่าตัวตัว ห้า ขีดนะครับ ตัว เจ็ด ขีด อ่ะ ลองจับดูยืดนะครับ ช่อง ช่องก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าจะรู้เลย ถ้าจับ ถ้าได้ลองจับเนี่ยจะรู้เลยว่าหนา หนามากนะครับ หนามาก ทนความร้อนได้ดีกว่าตัว ห้า ขีดนะครับ อ่า ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัว สิบ ขีด คือดูเหมือนจะบางกว่าตัว เจ็ด ขีดนะครับ แต่ว่าความหนาแน่นของตัว ตัวเนื้อผ้าเนี่ยออกแรงเท่ากัน แต่รูจะมองแทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าด้วยการเย็บที่ถี่ฝีเข็มลงถี่มากนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว สิบ ขีดหรือเรียกอย่างว่า สิบ จี เนี่ยเราจะขายโหลหนึ่ง สิบ คู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ห้า จี กับ เจ็ด จี เนี่ยเราจะขายโหลหนึ่ง สิบสอง คู่นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อกับบริษัทเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ